ก็น่าจะเป็นพวกเงินพวกนี้แหละครับพวกเยียวยาพวกอะไรพวกนี้ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่แกก็บ่นหนึ่งไม่บ่อยอ่ะบอกว่าไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ โควิดครับผมครับ
ของรัฐบาล
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้อะไรสักอย่าง ทำรปภครับ ค้าขายส่ง ค้าพวก ข้าวโพดมั่งมะโกมั่งอะไรเงี้ย บ่อยๆบ่นถ้าทุกวันเนี่ยซื้อมะกอซื้อข้าวโพดซื้อ ของที่ปลาขาไปขายเนี่ยเอาใส่มอไซค์วิ่งขายก็ผมไม่มีทุนไม่มีอะไรนะครับ